สวัสดีครับพบกับผมครับนะ Fruity Fishing สายบ้าครับในช่องติดตามในช่อง YouTube ได้เลยนะครับผม วันนี้ที่บ้านแพ้วครับตอนนี้ประมาณ6 โมงเช้าครับบรรยากาศดีมากเลยครับฟ้าปิดครับแต่ไม่รู้วันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผม เราติดตามมันนะครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ โอ้หลุด โอ้ หลุดเลยครับผม เอาหางไปแล้วครับเนี่ย มันกัดแล้วมันไม่อม มันไม่อมครับผม กินระแวงมากเลย อมไหม ไม่อมครับโอ้ย ผมว่าแล้ว เนี่ย มันไม่อมเลยครับ หนาส่งนานแล้วเนี่ย โอ้ยกลับแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้น่าจะชะโด อยู่ครับอยู่ ต่อแล้วครับ อุ้ย อะไรวะ อุ้ยหลุด เข้าตอก่อนครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ชะโดครับ โอ้โห กัดไม่โดนครับผม อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อุ้ย หลุด โอ้ย อะไรวะ อะไรวะ โอ้ เป็ดเบิร์ดก็เปิด โอ้ ไม่ไหว อะไรวะ ทั้งวันเลยครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ คายไหม เรียบร้อย มาแล้วครับ เหยื่อยางลุงแซมครับผม ใสสวยเลยครับปลาช่อนครับ ออกมากัด นะฮะ ออกมากัดจากตรงนั้นนะฮะ เรียบร้อยครับผมใสสวยเลย ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ตามแล้วครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ไปไหม ไม่อยู่ครับ คายครับผม โอ้ย ติดถุงก่อน มีไซส์ซะด้วยตลอดเลย เสียดาย คายก่อนครับ กำลังว่าจะวัดเลย หนีไปซะแล้ว น่าจะชะโดป๊อก อยู่ครับ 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 บอกแล้ว อย่าดื้อ อย่าดื้อ บอกแล้ว อย่าดื้อ เหยื่อยางลุงแซมครับ ตียังไงก็แดกครับ เจอแล้วครับ ไอ้ตัวกวนเมื่อกี้ครับ ทะลุตาเลยครับ ปลาเยอะ แต่มันไม่กัดมันเคี้ยว มันตามไม่เฉย ถ้ามันเห็นคนนี่ก็ไปเลย
ไอโดนมากไอทอด
ใช่ครับใช่ กระสูบก็เยอะ
ก็ในคลองหน้าบ้านที่มันขึ้นมาฝูงเลย สักพักเดียวอีแม่มาอยู่แล้ว แล้วโดน
ใช่ครับ
<laughs> กินนี่ลูก
โดนแหเลยแหละ
ลูกมันก็มาแพร่พันธุ์มันกินปลาเล็กปลาน้อยหมดไอโดอ่ะ
ใช่ครับ
แพร่พันธุ์มัน
มันแพร่เร็วด้วย
กัดที่กัดขาดสองท่อนเลยนะ
ใช่ครับปลานิลเท่าฝ่ามือนี่ขาดสองท่อนเลยนะ
ลอยน้ำมาเอา หงายอย่างทอดไอโด
ใช่ครับ ปกติตรงนี้มาทีไรต้องกัดครับ วันนี้สงสัยมีคนตกไปก่อนแล้ว เงียบกริบเลย ต้องมีไล่ครับตรงนี้ วันนี้เงียบ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ โอ้ย อยู่ไหมล่ะ หลุดครับผมโอ้ ติดกิ่งไม้ อะไรวะวันนี้หยุดหลุดทั้งวันเลยอะ ตัวใหญ่ครับตาม ตัวใหญ่ครับตามโอ้น้ำดูน้ำขึ้นน้ำดิ
ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยามปีมยังเตวิสุงวิสุงกนาจายะ
ถ้ามันกัดนี่จะอยู่ไหมไม่รู้อ่ะ
ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
อ๋อมีแต่ตอครับ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปแล้วครับ เห็นคนแล้วผมว่า โอ้โหมีตามมาครับ ไม่รู้จะเอาอีกไหมเพราะว่าปลาอยู่นี้มัน กินแล้วมันก็ไม่เอามาอีกครับ ไม่เอาครับไม้สอง ลองดูไม้สามนะครับ ผมว่าไม่เอาอ่ะ เพราะว่าปลาอยู่นี้มัน กินแล้วก็เรียบร้อยครับ ไปเลย ถ้ามันตามแล้ว ถ้ามันเอาก็เอาเลย โอ้ย ตามครับตาม มันเห็นคนหรือเปล่าเนี่ย ก็กิ่งไม้เนี่ย กระสงหรือเปล่าน่าจะกระสง กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ อยู่ครับผม อยู่ครับผม อยู่ครับผมกระสงแน่ว่าแล้ว ผมว่าแล้วต้องกระสง นะครับ เหยื่อยางลุงแซมครับตียังไงก็แดก วันนี้อากาศครึ้มๆแดดๆครับผมตัวนี้เก็บนะครับผม